มาจ้าทุกคน
สบายดีพี่น้อง มานั่งหลินนะพี่น้องเด้อ
ข้างในกระถิน
มันจะมากระถินเต็มอยู่
โอ้ยเลย
ยามากระถิน
ยามมากระถินยามก็ อันยังหักเขาอันนั้นน่ะเห็นเขาเจ้าขายได้
ถุง 10,000พุ่นนะ
เป็นหมัดเป็นหมัดคง10,000ผู้ใดเขาเจ้าอันแก่ขายนี่เออ
ไง
มันถึกๆเลยนางอ้นว่าบ่แซ่บเบิ่งดูอ้น นางนัดว่าแซ่บแล้วเพิ่น นางเอ้ยหมักกิน ก็บ่อยากนัวเนาะ มันขาดยัง
ได้แล้ว
จิ้วเนาะ เขาจังฮู้จักว่ามันขาดยัง
จิโหลดบ่ ให้ว่าโหลดเนาะ
เบ้าแล้ว
บ่อยากแซ่บเด้อ
บอกความจริงเหรอเรื่องแซ่บเนาะ
จะว่าได้ไดซะ
มันเป็นแบบ
มันเป็นอะไรบุ
มันบ่เข้มข้น เนาะว่าซี่ซะ มันบ่อยากเข้มข้นว่ะ
ใช่เบิดแนว
มัน
ขาดอย่างเดียว ความแซ่บ
ขาดไปเรื่องความแซ่บ บอกแล้วเขาไปจัดการเรื่องของมันอย่างนั้น เขาเห็ดของกินช่วงมันเป็นบางช่วงครับ เขากำเขาหมัก
ยังจักมันเป็นอะไรนะ
มันเป็นคือขาดอย่างเนาะ หาความแซ่บบ่เห็นละสิซะ นี่นะสิ
เครื่องบ่เข้มข้น
เออ มักน้ำก็ขาดเขาว่า
อ่อนปลาแดกหน่อยหนึ่ง
เออ ปลาแดกก็อ่อน
อ่อนเป็นนัวอีก
นัวอีกเนาะ
น้ำตาลอีกเนาะ
น้ำตาลเป็นนัวอีก ใช่ไหมลองเอาไปเนี่ยลองหยอกใส่ดู มันจะบ่แซ่บเนาะ
กินตามนี้
เป็นอะไรในช่วงนี้ เฮ็ดของกินบ่อยากแซ่บ
ค่อยไปจากเข้มเด้อค่อยเห็ดยามใดน่ะ
บ่ มันเป็นบางเดือนบางอย่างแล้วมันก็มีแบบ เป็นบางช่วงได้โอนเนาะ
เห็ดยังก็เค็ม
หน้ากากหมูด้วยเนาะ ย่างเลย
เห็ดผักกะเพราให้ลูกก็เค็มทอดไข่ลูกก็เค็มโอ้ยลูกเห็ดเองเลยเด้อลูกว่ะ แม่เห็ดยามใดคือเค็มหัว
มือเขามันอยาก นักๆไปได้ไหมฮะ
ลูกเห็ดกินเอง
มือเบากว่าเดี๋ยวนี้ฮะ ย่านมันเค็มก็เลยเห็ดมือเบาๆเอา
เบาเบาแล้วก็ยังเค็ม
เบาหลายผัดบ่พอเนาะ
ก็ยังบ่ขัก ลงโลงก็อีก
เริ่มคิดอยากเปิดตองนี้เองครับ ห้ามเห็ดแซ่บบ่ห้ามกินแซ่บ
แซ่บ
มันเฮ็ดจังไดบัด มันปลาแดกบ่
แซ่บ จักมันเฮ็ดหยังก็แซ่บนั่นแหละผัดผักบ่ต้มหมี่ต้มยำแซ่บเบิด
ลอง มันว่าพวกเจ้า
เขาเฮ็ดคุมื้อเนาะ
มันกับแก้มแล้วมันนั่นน่ะมันเป็นอันแซ่บเหมือนกันแบบ
บ่รู้แล้ว เขาเฮ็ดคุมื้อ เขาเลยชินกับมือ
จ้างเขาว่า ผสมยัง
เดี๋ยวนี้เฮ็ดน้อยลง
บ่หวาน บ่
ผัดผักน้อยเจาะใส่จานใหญ่มา
อืม
โอ้ยบ่คือใส่น้องเฮ็ดหยังมาก็ดู
เท่าไรนะฮะ
ตักเข้าไปทำราคา
บ่ลองถามมึงราคามันลอง
ราคา ข้าวเปียกก็มีขาย
มีบ่กระเปียก
สดน้ำร้อน
มีทุกอย่างมันเนาะ
30 ข้าวเปียก
โอ้มันก็บ่ได้แพงแฮงจ้ะ30,000บ่แพง
นางอดหิวเลยสั่งข้าวเปียกให้สด
มันขึ้นไม่ได้
เพิ่นมันกินข้าว เจ้าอยากบ่ท่านถาม บอกสั่งให้น้องข่อยน้องข่อยหิว โอ้ยเจ้านี่หิวแต่โตบดมานำเนาะ หิวมานำแล้ว
ไม่ได้เนาะ
หิวมาบ่ได้บ่ หิวบ่ให้หิวมาเขาก็บ่มา
มันจบได้อย่างนั้นเนาะ
มีชอบก็คือหิวจ้ะสั่งเพียงมากก็
หมดเห็นบ่
เบิด มันก็เป็นจ่อยๆนั่นน่ะก็กินหลายตุ้ย คอยที่ ดำอันดำใดอะของคือ
มันเข้าผัดเหล้าใส่เหล้าใส่มันบ่
มันมาเบิดนี่เบิดละ
ยังเราของแก้ม
หึ สั่งก็ผัดผัก
มันมีอย่างเนาะ
สั่งผัดผักให้สดไปนั่ง กับตำ สั่ง
แซ่บเห็นบ่ ตำทะเลมันแซ่บ มันโคกละแสนผัว ตำทะเล
แปด
มันคือโต
แปดโต๊ะ
แปดโต มันหนักคนมานั่งในโต๊ะบอกคนละโต๊ะคนละโต๊ะ
ไปขอไปว่าท่านมีแขกนะ ไปนั่งพบแล้วก็หลังมาจากมาจากกันเลย
หลายคนบ่ ห้านมันก็แขกบ่ขาดโน่นเนาะ
บ่ขาดเลย
ทำเลดีไว้เนาะ
มีเงินจะเห็ดเนาะ
ห้านมันน่ะคักเด้อเขาว่ามันโล่งดีเนาะ
โล่ง
เหมาะเจาะอ่ะ
เขาอยากเปิดเลยเนาะมีทุนเขาอยากเปิด
โล่ง ห้านนั่นเนาะ
โต๊ะจักหกโต๊ะก่อนถามอาจารย์
หกโต๊ะก่อน เขานั่ง มาลงทุน ระดับแสนพู้นแหล้ว
โสด
ระดับแสนบาทมาสิซะมาลงทุน
เพลงฝั่งลาวหาร้องฟรีบ่เสียเงินคือฝั่งไทย
อืม ง่ายเนาะ
อาศัยจะขายเบียร์กับขายกับแกล้ม
อืม
ฝั่งไทย อยากร้องเพลงเสียเงินเพลงละ10
เพลงก็เสียได้
บาท
เพลงละ5 บาท10 บาทเนาะคาราโอเกะ
บ่มีแล้ว5 บาทนะบ่มีแล้ว
มันมีหรือบ่
10
ผมนั่งไป
สามเพลง20 บาทนี่เถอะกะ
เที่ยวกันหน ครับไอ้วัน แล้วก็ไปเที่ยวห้างคาราโอเกะ
เออเพลงละ5 บาท
5 บาท
แต่เข้าเห็นงานนะเพลงละ5
บ่มีแล้ว 5 บาท
เดี๋ยวนี้เพลงละ 10สามเพลง10บางงาน บางงานกับเพลงละ10เลย
งั้นคือเสียบ่คือเสียค่าอย่างค่าตู้เขาบ่
เออค่าตู้ เขาได้เปอร์เซ็นต์น้ำตู้อีกเปอร์เซ็นต์
เออลิขสิทธิ์เพลงเขาได้เนาะเขาก็
40% 30%
อย่างใด
อืม
โอ้
ค่าไฟก็เอาค่าไฟก็เอาค่า
ในตู้ฮะ
แขกมาร้องเพลง
อืม
เสียค่าไฟ แขกเขาไล่ก็เดือนละหมื่นสองหมื่นไป
ค่าไฟอะไร
เงินอยู่ในตู้ค่ะ ยังบ่ได้ก็ต่ำสุดก็3-4 พัน5,000ละ
เอาเขาหยอกเนาะ
เหรียญนะ หยอด
ไป10 บาท 10บาท
เดือนหนึ่งมาขายเทื่อหนึ่ง
อันเขาของเขาบ่มาขายฮะ
เจ้าของตู้ของเจ้าของตู้เขาไปลงตามห้านคาราโอเกะสิ
อ๋อเขาไปลงเนาะ
เขาก็ให้ห้านนั่น30%ของเขาก็70
อืมอืมอืม อืมเข้าใจเลยจ้ะโอ้ได้เสียเนาะ
อืม มื้อหนึ่งก็3,000แล้วว่ะ 30%
อืมมื้อหนึ่งก็3,000 บาทมื้อหนึ่ง
อืม ทางห้านก็ได้3,000ทางตู้ก็ได้7,000
มันก็โอเคอยู่เนาะ
ถ้ามันตู้ของตัวเองซื้อ ของตัวเองเลยนี่ได้ทั้งใดดี บ่ต้องเอามาลงหั้นนะ ของเจ้าของเอง
อืมแพงบ่
มีได้เสียค่าลิขสิทธิ์ได้
อืม
แต่ละเดือนแต่ละเพลงนะ
เสียหมดบ่ อืม
ลาวเฮาแบบบ่มีตำรวจมาตรวจเรื่องลิขสิทธิ์ได้
บ่ได้สนเนาะ
ร้องเพลงต้องได้เบิดเพลงลาวเพลงไทย
แม่น
ทั้งนั้นต้องได้เสียลิขสิทธิ์ก่อนจังเปิดได้ในคาราโอเกะ
แต่เราเฮาบ่ได้เสียได้เรา
อืม แต่ห้องเพลงหยังเพลงร้องได้เบิด
บ่มีลิขสิทธิ์กระเทิดนะลาว
อืม ลูกค้าร้องฟรีนะจ๊ะ
ร้องรถซ้ำสิแจ้
บ่ได้ร้องฮอดแจ้งได้10 โมงเดี๋ยวนี้10
ลาวเฮานี่นะว่ะ
โมงเขาอันนั้นแล้วเขาหยุดสิใช้เสียงแล้ว10โมง
อืม บ่ให้เลิกต้นเนาะ
บ่ให้เกิน11 โมงหยุดใช้เสียง นอกจากเจ้าเฮ็ดคาราโอเกะแบบห้องมืดห้องอันหยังนะได้สอดเที่ยงคืนนะ ห้องแบบเก็บเสียงหั้นนะ
อืม มันบ่คัก
อืมติดแวนนะ
มันบ่ รบกวนชาวบ้านเนาะ
อืมบ่รบกวนทางกลางบ้านเนี่ยเขาอยากหลับอยากนอนเนาะ คันเปิดห้านแบบโล่งๆแบบไกลๆหมู่นะ คือแบบอยู่ในสวนข่อยสิ
อืม
สวนไทเฮาเนาะ
อืม คักแบบนั้น
คันทางมันดีค่ะถูกป้ายเข้าไปก็ง่าย
บ่ได้ดอกทางมันบ่ดีก็ มันเลิกโพดเขาว่า เลิกได้เขาว่า
เลิกนะบ่ คันแม่นว่า
ตอนนั้นเออ
มีผู้สาวมันหมุนไปเลิกปานใดก็
มีผู้สาว เขาบ่ได้ แม่นคนเจ้ามีผู้สาวงามๆอืม
ผู้สาวงามๆค่ะ ไกลปานใดเขาก็หมุนเข้า
เขาหมุนเขาแล้ว
สมอัน พอห้างนางไม้ ซุมทหาร ซุมนอกใจเมีย
อืม
เขาไปอัน
ทหารหลายบ่น้องใจเมียน่ะ บ่ชวนหลายมีแต่ทหารตำรวจบ่
ความสุขของเขาจะหลายเนี่ยสั่นมันสิมีสั่นสิมีห้านเขาเจ้าเปิดบริการบ่ใช่ ความสุข
แม่นถูกต้อง
เราก็มีหน้าที่ขายไปเขามาใส่บริการเนาะ
มันแข็งเอาไหม
เบิดแล้วอ่ะ
ได้แล้วไปเด้อพี่น้องเด้อไปไหนเด้อลาไปก่อน
โอ้ย